ชัยชนะของฟรานโกเปิดโอกาสให้โรมันกอนซาเลสชกกับเอสตาดาในตอนนี้โรมันกอนซาเลสเจ้าของซูเปอร์แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสามารถดำเนินการเจรจาชกกับแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทฮวนฟรานซิสโกเอสตาดาโดยไม่มีพันธะจากการป้องกันแชมป์โลกของทาง ดับเบิลยู บี เอ เมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมาโจชัวฟรานโกได้เอาชนะแอนดริวโมโลนีและคว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทมาครองทางด้านโรมันกอนซาเลสนั้นคว้าแชมป์โลกได้จากการเอาชนะคาริสยาไฟเมื่อต้นปีที่ผ่านมาซึ่งไฟดังกล่าวมันได้ระบุสัญญาว่าผู้ชนะต้องป้องกันแชมป์โลกไฟบังคับกับแอนดริวโมโลนีแต่หลังจากที่ทางแอนดริวโมโลนีได้รับความพ่ายแพ้สัญญาการป้องกันแชมป์โลกไฟบังคับของโรมันกอนซาเลสก็ถูกยกเลิกไปทำให้โรมันกอนซาเลสสามารถเลือกคู่ชกได้ในไฟหน้าได้อย่างอิสระโรมันกอนซาเลสในตอนนี้มีข่าวว่าต้องการชกกับฮวนฟรานซิสโกเอสตาดาเป็นครั้งที่สองซึ่งเอ็ดดี้เฮิร์นก็กำลังดำเนินเรื่องให้ไฟเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านั่นเอง ข่าวที่สองประกาศอย่างเป็นทางการคาซูโตะ อิโอกะแชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ย้ายค่ายจากดังกังโออากิยิมโดยเขาย้ายมายังแอมบิชั่นยิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยควงคู่มากับซูเฮ ซาซากิเทรนเนอร์คู่ใจที่จะมาเริ่มงานใหม่ที่ยิมแห่งนี้ด้วยโดย Ambition ยิมนั้นก็คือโอซากิยิมเดิมในกรุงโตเกียวที่เปลี่ยนชื่อใหม่โดยยิมแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสาม แต่เคยเกิดไฟไหม้เมื่อปลายปี สองพันสิบเจ็ด จนต้องหยุดซ่อมแซมนานกว่าหนึ่งปีและเมื่อกลับมาเปิดใหม่ก็มีทางทาคุยะคิยะอดีตแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวทของ เจ บี ซี รับหน้าที่เป็นประธานของยิมแห่งนี้มาจนถึงปัจจุบันที่เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Ambition ยิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ข่าวที่สามโรเบโต ดูรัน ตำนานมวยปานามาติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังป่วยคล้ายไข้หวัด โรเบโต ดูรัน นักชกระดับตำนาน ถูกตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เนื่องจากอาการป่วยคล้ายไข้หวัด โรบิน ดูรัน บุตรชาย เผยบนเพจอินสตาแกรมสื่อสังคมออนไลน์ ผลการตรวจของพ่อเพิ่งมาถึง และยืนยันว่าท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้เขายังไม่ปรากฏอาการนอกจากไข้หวัด ท่านไม่ได้พักห้อง ไอ ซี ยู หรืออาศัยเครื่องช่วยหายใจ แต่อยู่ภายใต้การสังเกตการณ์ หมอบอกว่าปอดของท่านยังปกติดี และยังไม่มีสัญญาณน่าเป็นห่วง ขอให้เราเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับอดีตกำปั้นชาวปานามาวัย หกสิบเก้า ปี แขวนนวมเมื่อปี สองพันหนึ่ง และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักมวยที่ดีที่สุดของโลกรุ่นไลท์เวท ยืนหยัดบนสังเวียน ห้า ทศวรรษ สถิติชนะ หนึ่งร้อยสาม ไฟ ชนะ knock เจ็ดสิบ fight และแพ้ สิบหก fight เจ้าของสมญานาม Hands of Stone ซึ่งเติบโตที่เอลโคริโย ย่านชุมชนแออัด และครองแชมป์โลกครั้งที่สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เปรียบเสมือนวีรบุรุษของประเทศ สถิติล่าสุดของปานามา พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันสามสิบเจ็ด คน และเสียชีวิต ห้าร้อยหกสิบสี่ คนนั่นเอง